อันนี้เราต้องโทษไม่ได้โทษอย่าไปโทษเด็กนะเราต้องโทษ FC พวกนี้มันพวกสายเสี้ยมสายปั่นสายทำลาย เราต้องพี่รันก็ไปดูนะไม่ใช่พี่รันไม่ไปติดตามพี่รันก็ไปติดตามอยู่เพราะฉะนั้นก็อย่าเราอย่าเอ่ยถึงเราจะพูดถึงแล้วเราอย่าเอ่ยถึงให้มันมีประเด็นพูดขึ้นมาถ้ามันมีประเด็นไอ้พวกสายเสี้ยมสายแซะมันเสียบเข้ามาแหละมันเข้าจังหวะของมันเลย ถ้าอย่างนั้นพ่อกรรชัยจ้างวงสองแสดงว่าจะได้งานพ่อน้องอิงเพราะ พ่อกรรชัยคือพ่อฮักลูกสาวอุ๋งอิ๋ง น้องกรรชัยเขาจ้างเขาขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ใช่ไหมเขาจ้างอุ๋งอิ๋งเขาเนี่ยเขาคิวสาวน้อยมันไม่มีไง เขาก็เลยจ้าง สาวน้อยลำเพลินโชว์ ใช่ไหมล่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์ มันก็ช่วยเหลือมันก็ช่วยเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะเด็กจะได้มีงานทำอ่ะ แล้วเห็นเขาบอกว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ ขนาดเพิ่งสร้างขนาดเพิ่งเป็นคณะหมอลำใหม่นะ เวทีอลังการงานสร้างแล้วเด็กๆก็มีคุณภาพนะ สวัสดีครับพี่รันสวัสดีจ้าน้องสาว บอสโจบอกว่าทุนใครอ้อ20 ล้านอีหลาจะลงทุน10 ล้านเป็นไปไม่ได้ครับ ไม่หรอกทั้งหมดมันมีอยู่3เจ้าใช่ไหม3คนใช่ไหม มีเสี่ยวนนท์มีเสี่ยวนนท์มีอุ๋งอิงแล้วมีพ่อโจ3คน ถูกต้องบิวตี้อีหลาบอกว่าจะได้มาอะไรหรือไม่มีการแสดงหน้าที่ก็เต็มที่กับงานจ้ะ น้องซูเวตเป็นแคน ก็คือ3คนอ่ะ คือมีเสี่ยวนนท์มีพ่อโจมีหลาน้อยก็ร่วม ก็เฉียดเฉียดนั่นแหละแต่ก็ประมาณนั้นแหละพี่รันว่านะ ก็5-6 ล้านประมาณเนี้ย6-7-8 ล้านก็ประมาณนั้นแหละ แต่ การสร้างอ่ะมันต้อง มันรายจ่ายมันต้องเพิ่มอ่ะพี่รันว่านะ อ๋อลงทุน5คนครับพี่หมูหยองกับอ๋อลงทุน5คนใช่ไหมงั้นก็ถ้าลงทุน5คนก็ ถ้าลงทุนไป20 ล้าน5คน5 ล้าน5 ล้าน5 ล้านก็25 ล้านใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่นั้นถ้าไม่งั้นก็ไม่ถึงก็แบบ3.5 ล้าน เอาเหอะจะลงทุน5 ล้าน3 ล้าน10 ล้านก็ถือว่าลูกสาวเราก็มีส่วนร่วมในการลงทุน เอามีหมูหยอง มีแม่หน่อยพ่อนนท์หมูหยองเสียเล่ น้องช่วยเป็นแคนบอก33 ล้านใครบอก20 ล้านลงทุน33 ล้านเลยเหรอ ใครอ้อ มันบานปลายใช่ไหม เด็กๆนิวเจนส่วนตัวชอบน้องเดียมากค่ะน้องบิวตี้ ชอบเด็กคนไหนคนไหนก็ไปเชียร์ไปเหอะพี่รันว่าเราขึ้นมาเชียร์ศิลปินน่ะใช่ไหมเราขึ้นมาเชียร์ศิลปินเพื่อดูศิลปินคนไหนที่มีคุณภาพศิลปินคนไหนที่น่ารักเราก็เข้าไปเชียร์ แต่เราอย่ามาสร้างความแตกแยกให้กับเด็กๆอย่ามาสร้างความแตกแยกให้กับศิลปินเราเป็น FC เราก็อยู่ในกรอบของ FC แล้วก็เชียร์คนเฉพาะเชียร์คนที่เชียร์คนที่เรารักเราชอบ เราก็อย่าไปพาดพิงเด็กคนอื่นอย่าไปพาดพิงถึงบุคคลที่สามให้เสียหายอย่าไปพาดพิงเด็กคนอื่นให้เสียหายแล้วเราถ้าเราไม่ไปสนใจไอ้พวก ปากหอยปากปูปากกาน่ะ เราไม่ตอบไปโต้อะทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องมาหยุดที่ตัวเรา ถ้าเราไม่ตอบโต้มันก็จะไม่บานปลายพี่รันว่านะ เรามาหยุดที่ตัวเรามาแก้ไขที่ตัวเราเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไม่นานมันก็ซา ก็เหมือนลูกสาวเราอ่ะใช่ไหมอ่ะเพราะลูกสาวเราไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจอะไรอ่ะคิดดีทำดีเดินทางความดีอ่ะ ทำความดีอ่ะทำงานอ่ะทำงานอย่างเดียว ไปถึงก็แต่งหน้ากินข้าวก็แต่งหน้าแล้วก็ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ลงมาก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขึ้นเวทีก็ไปให้ความสุขหน้าเวทีไม่มีเวลาหรอก คันเขี้ยวเนาะพี่รันไปช่องใดก็จะแต่มาลัยไปช่องใดก็แต่เจอแต่มาลัยก็ไอ้พวกนี้แหละพี่รันไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ FC ของเด็กนะไม่ใช่ FC ของศิลปินด้วยพี่รันว่ามันไม่ใช่ ไอ้พวกนี้เป็นสายเสี้ยมสายแซะสายปั่น เห็นพูดทุกช่องนะมาลัยช่องพ่อยุทธยังพูดเลยว่าอุ๋งอิงร้องหลายเพลงได้มาลัยนิดเดียวฮักแพง นั่งอยู่บ้านได้500,000ไม่ติ่งเลยว่าอุ๋งอิงได้เป็นล้าน อันนี้พี่รันว่ามันอันนี้แหละไอ้พวกนี้แหละมันเป็นไอ้พวกมันไม่ใช่ FC ของใครคนใดคนหนึ่งด้วยนะมันพวกเกรียนคีย์บอร์ดไอ้พวกทำลายไอ้สายทำลายอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจมันเลย เมื่อกี้แม่รันกันไหมแม่เรนก็เอาไปเข้าเอาไปอยู่ข้างสนามอ่ะ คือไม่บล็อกมันก็มาลกอ่ะมาลกหลังบ้าน ทุกคนไปอยู่ได้ไงว่าแต่ละคนลงทุนอ่ะทุกคนได้ไปอยู่ ว่าแต่ละคนลงทุนเท่าไหร่ร่วมทุนและเงินทุนไม่เท่าไหร่เขาก็ยังไม่เคยบอกว่าลงทุนคนละเท่าไหร่ใช่ เรายังไม่ ได้ยินปากแต่ละคนแต่ละคนด้วยว่าหนังคายอ้อเนี่ยลงทุนไปคนละ5 ล้าน10 ล้านยังไม่มีใครพูดเลยเพียงแต่เขาเหมารวมว่าเพียงแต่เขาบอกว่าหนังคายอ้อลงทุนไป20 ล้าน ลงทุน20 ล้านแค่นั้นเอง เราเป็น FC บางที FC รู้ยิ่งกว่าผู้สร้างอีกนะ รู้ดียิ่งกว่าคนออกเงินอีก ยังไม่จบแค่นี้ยังหมดมากกว่านี้บอสโจผุดไอเดียมาเรื่อยๆ <laughs> ขอบคุณค่ะน้องเบิร์ดปันต้องเจอปันปันปันต้องเจอปันปัน FC ทำตัวไม่ดีเจอปันปันโพสเตือนในบ้านฮักต้องรู้จักปราม FC นอกคอกด้วยแบบนี้ดีดีเลยดีเลยนะครับใช่ คือเราต้อง ขอบคุณน้องวาลิน 全部洋服まだ後でライソ終わったからやる。洋服でしょパパ。髪の毛カットでしょ。อ่ะฮะわかった。สิงห์เหนือวันที่28อิตราชัยวันที่เคียวเดคาเกไนกันล่ะโอคาเนไนวันที่28ทีมงานบ้านฮักคันรถและพ่อพ่อแม่แม่ FC หลายๆท่านจะเดินทางไปให้กำลังใจลูกสาวและช่วยงานหลวงปู่เสือที่วัดป่าแสงธรรมพรุ่งนี้ใช่ไหม วันที่28วันนี้ที่เท่าไหร่วะ วันนี้26วันนี้วันที่25พรุ่งนี้26 26 27 28วันที่28ทีมงานบ้านฮักหลายรถตู้และพ่อพ่อแม่แม่ FC หลายๆคนเดินทางไปให้กำลังใจลูกสาวและช่วงงานหลวงปู่เสือที่วัดบ้านแสงธรรม FC ท่านใดสนใจจะไปให้กำลังใจลูกสาวไปรวมตัวกันที่วัดป่าแสงธรรมเลยจ้าวัดป่าแสงธรรม วัดหลวงปู่เสือใช่ไหมอีหลาน้อยไปเล่นใช่ไหมที่28อ่ะ ลำเพลินโชว์สวัสดีจ้ะ กูเสือกไปกูเสือกไปสวัสดีมันเนี่ยมันบอกลำเพลินโชว์ต่อมอิจฉามาเลยนะยาย อ๋อมันพิมพ์ผิดเหรอ พิมพ์ผิดเหรอ นี่ ฉันก็เป็น FC ของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะฉันก็ไม่ใช่คนขึ้นมาพูดมาว่าเด็กๆในศิลปินโชว์นะ เพราะฉะนั้นอ่ะอย่าเข้ามาหาเรื่องอย่าเข้ามาหาเรื่องค่อย เข้าใจบอก ไม่รู้แล้วค่อย